สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเปลี่ยน ลูกยางแท่นเครื่องยูริเทนกัน สั่งมาจากในเน็ต ถูกไหมครับ ไม่กี่บาท แล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือเนี่ยครีมปาดถ่าง ซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไป แต่ผมมาซื้อมาจาก Mr. DIY น่าจะประมาณ ไม่เกิน100ครับ เนี่ยครับ Mr. DIY แล้วก็ แม่แรงครับ ถ้ามีตัวเล็กก็ใช้ตัวเล็ก หรือถ้าไม่มีก็หาขอนไม้รองแทนนะครับ ก่อนอื่นเลย ดูสิ หน้าตา เนี่ยครับ จะมีตั้งแต่ 300 500 ถึง 1,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าเปลี่ยนร้านก็แพงหน่อย อยากลองเปลี่ยนเองไง ลองมาดูกัน เนี่ย ตรงนี้มันจะมีล็อกนะครับ มุดไป มีล็อก มีล็อก เนี่ย เห็นไหม ของเดิมอ่ะ มันก็จะ หลวมแบบเนี้ย ของใหม่มันก็จะรู้สึกน่าจะพอดี ไม่ยาก ไม่ยาก ปึ๊บ นี่ ครีมปากถ่าง เพื่อถ่างแหวนออกนะครับ ใครก็ใช้ แม่แรง เป็นแม่แรงครับ ปึ๊บ เห็นไหม มันเริ่มขึ้นละ พอขึ้นทีนี้มันก็จะถอดง่าย เราก็ถอด ออกไงวะเนี่ย ออกยังไง เอาดึงออกมาได้เลย นี่ ออกมาได้เลย เริ่มเลย ใส่ไปได้เลยไหม หรือต้องถอดอันในออกก่อน ถอดอันในออกมาอีกอันนึง เนี่ยครับ พอถอดออกมาเสร็จ มันก็เป็นรูโบ๋ๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็เอาเนี้ยใส่เข้าไปได้เลยครับ ยกแม่แรงขึ้นอีกนิด นะ มันจะเข้ายากนะครับ ของใหม่มันขับ แต่เราก็ต้องเล็งไปก่อน ขยับกระถางรถนิดนึงนะครับ ตั้งเข้าไป ตั้งเข้าไป เนี่ย เรียบร้อย เนี่ย จากนั้นเราก็ใช้ครีมถ่างเหมือนเดิม ถ่างแหวน ปึ๊บ เป็นอันเสร็จสิ้น ไอ้ฝาตัวเนี้ย แล้วแต่เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยใส่กันนะครับ ไม่รู้เพื่ออะไร เพื่อความเท่มั้ง โอเค ของเดิม เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวถ้ามันไม่โอเคก็ค่อยกลับมาใส่ของเดิม โอเคครับ เรียบร้อย เอาแม่แรงลงครับผม ง่ายไหมล่ะครับ เนี่ย ไม่เกิน 2 นาทีเสร็จแล้ว งบประมาณน่าจะไม่เกิน 500 บาทนะครับ พร้อมเจ้าครีมตัวเนี้ย โอเค ขอบคุณครับ ถ้าชอบก็ ช่วยติดตามผลงานด้วยนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับวันนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ที่นี้นะครับ